นี่ อีกหนึ่งเมนูสุดยอดอาหารนะครับ นะครับท่านใดที่ชอบ นะครับเมนูเป็ดนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็น ลาบเป็ด ต้มเป็ด นะครับ สำหรับของลุงพงษ์เองนะครับก็จะเลี้ยงไว้กินเองนะครับ สิ่งที่ใช้ก็คือเป็นเศษอาหารนะครับเศษอาหารนี่ก็จะได้มาจาก บ้านของลุงพงษ์เองนะครับซึ่งเป็นการคัดแยกขยะ นะครับขยะที่ เป็นขยะเปียกนะครับที่ย่อยสลายได้หรือว่าที่เป็นเศษอาหาร นะครับก็จะนำมาให้เป็ด นะครับโดยที่ไม่เอาไปรวมกันนะครับ กับขยะทั่วไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปรวมกับขยะทั่วไปเราไปกองรวมกันในบ่อขยะของเทศบาลหรือของอบตพวกนี้ อาจจะทำให้เกิดแก๊สนะครับ พอเกิดแก๊สก็จะทำให้เกิด ภาวะโลกร้อนนะครับ ชั้นบรรยากาศก็เปลี่ยนไปเนาะก็เป็นการทำลายธรรมชาตินะครับแต่ถ้าเรานำเศษอาหาร นะครับมาให้เป็ด นะครับเป็ดก็จะได้ มีอาหารนะครับ นะครับแล้วก็อย่างเศษอาหารเนี่ยก็เป็นพวกแกงนะครับพวกเครื่องปรุงอะไรพวกนี้พวกผัก นะครับมีเนื้อปลาพวก เศษผักเศษอาหารเศษเนื้อ เป็ดไก่อะไรพวกนี้ก็จะเป็นโปรตีนอย่างดีเลยทีเดียวนะครับให้เป็ดเนาะ แล้วเราก็อีกประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับ อาหารเป็ดนะครับเราก็ไม่ต้องซื้อต้องหานะครับ นี่เราก็จะได้ อาหารเป็ดมาให้ให้เป็ดนะครับและอีกอย่างหนึ่งเมื่อเราได้อาหาร จากอ่า อ่าบ้านเรือนจาก อ่าร้านอาหารตามสั่งที่เขาไม่ได้มีใครไปรับ นะครับไม่ได้ มีใครนำเศษอาหาร นะครับไปให้เป็ดให้ไก่นะครับ ดีกว่าที่เขาจะไปทิ้งเนาะเราก็ไป อาสาไปจัดการเรื่องของเศษอาหารเหล่านี้นะครับ ให้ทางร้านเขานะครับ แล้วเราก็นำมาให้เป็ดเรานะครับก็จะเป็นการลดต้นทุน เรื่องของอาหารนะครับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วก็ก็จะเป็นอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ที่ ราคาถูกนะครับให้กับเป็ดกับไก่เราอย่างท่านที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เราเพียงแค่เตรียมถัง ขยะเปียกหรือเศษอาหารนะครับเตรียมไว้นะครับพร้อมฝาปิด นะครับเอาไปให้ทางร้านอาหารตามสั่งที่อยู่ในพื้นที่ ของเรานะครับ ทางร้านเขาก็จะแยกขยะให้เราเนาะเพราะว่าบางทีถ้า บางทีมีถุงพลาสติกเนาะหรือว่าเป็นขยะทั่วไปแล้วเทรวมเศษอาหาร นะครับเอาไปมันก็จะกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเนาะเหม็นเน่านะครับ ก็จะทำให้รู้สึกเอ่อ เอ่อ เรื่องของกลิ่นเนี่ย ในร้านอาหารเขาจะดูไม่ดีนะครับเราก็จะแยก นะครับเราก็สั่งแยกไปให้เขาเราก็ต้องไปเก็บเศษอาหารทุกวันนะครับก็ไปจัดการเศษอาหารทุกวันให้กับร้านค้านั้นๆนะครับ เราก็จะได้เศษอาหารมาแล้วก็ เป็ดก็จะได้มีอาหารที่มีประโยชน์นะครับราคาถูกอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับนี่นะครับก็ ของลุงพงษ์นะครับก็อยากกินอะไรก็จะเลี้ยง นะครับอย่างท่าน ผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คืออย่างเป็ดก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ลุงพงษ์โปรดปรานนะก็จะมีเป็ดมีหนู นะครับมีปลาไหลนะครับปลาไหลนาแล้วก็กบ พวกนี้ก็จะเลี้ยงไว้กินเองนะครับแรกๆก็จะเลี้ยงไว้กินเองก่อน นะครับมีปริมาณมากๆนะครับ เอ่อ บางทีเอาไว้รองรับเพื่อนๆนะครับหรือว่าพวกที่มานะครับไว้เป็นกับข้าวเป็นอะไรพวกนี้ไว้ต้อนรับแขกเนาะ พอถ้าเหลืออะไร นะครับในส่วนปริมาณเยอะเราก็แบ่งให้เพื่อนบ้านหรือก็หลังจากนั้นก็เป็นเกิดธุรกิจขึ้นก็เป็นการขายนะครับ อย่างเป็ดนะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็จะมีลูกค้า เหมาไปแล้วนะครับในในช่วง ปีใหม่ที่ผ่านมานะครับ แล้วก็แต่เนี้ยเราก็ให้เขาขยายพันธุ์นะครับไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีช่วงหนึ่งช่วงเมษานะครับหรือบางทีอาจจะแล้วแต่นะครับอาจจะบางทีอาจจะมาเป็นทีละตัวสองตัว นะครับและก็เป็นการเลี้ยงแบบลดต้นทุนเนาะ เราได้เศษอาหารจากร้านอาหารจากบ้านเราแล้วก็จากร้านค้าร้านอาหารตามสั่งพวกนี้ นะครับเราเราเราก็ยัง ได้ปุ๋ยนะครับให้มะนาวให้พืชผักสวนครัวหลังบ้านเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก็ ลดต้นทุนต่ำเนาะก็วันนี้ก็นำมาแลกเปลี่ยนท่านผู้ชมเนี่ย แต่อีกเนี่ยอย่างเมนูของเป็ดเนี่ยอย่างที่ลุงพงษ์ชอบมากคือเมนู ลาบเป็ดเนาะหรือก็เป็ดพะโล้อะไรพวกเนี้ย นะครับ นะครับ เมนูเป็ดแล้วก็เป็ดพะโล้ แล้วก็ต้มเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรพวกเนี้ย อ่า นะครับก็ยังไงก็นำมาฝากนะครับเอาบรรยากาศนี้นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ